สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของยายผานะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นนะคะเลขเด่นงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น905ว่าซั่นพี่น้องคะเด่นงวดนี้เนาะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเลยนะคะมีชุดเด่นแล้วก็ชุดรองเนาะบ่สนดับ2ตัวเพิ่นมี05 06 08 09และ02เด่น0สนะแสดงว่ายายผาแล้วเด่น0นะคะพี่น้อง0หลัก10เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็ม2ตัวบนล่างเพิ่นนะคะพี่น้องคะยายไพขออภัยบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ16เลขออกวันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมิดนะคะพี่น้องคะแอดมิดบอกว่า2ตัวบนว่าสั้น บนล่างนะคะสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะเพิ่นบอกว่า52 53 54กับ55ว่าสั้นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวเอามาร่วมกันแล้วสรุปแขนๆเลยว่าสั้นชุดเดียว353หลายๆอาจารย์แคปหน้าจอเลยพี่น้องพิจารณาได้เนาะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะคะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักตำลาวมื้อนี้มีตำลาวเด้อพี่น้องเด้อช่องยายไพพากินพารวยได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทาง10บนนะคะ10บนตัวเดียวแขนๆของแอดกัปตันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนบอกว่า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางสูตรนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นบ่าวเหนือเด่นทุกหลัก พี่น้องคะเด่นทุกหลักบนเด้อพี่น้องเด้อนะคะงวดที่แล้ว6กับ9มา9ไปหลักร้อยว่าซั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกว่าถ้าเด่น6คันของยายไพกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าเด่น6ให้เป็น9นำก็ได้เนาะเพราะว่างวดนี้มัก6แฮงอาจสิมา9ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น4 ระวังลงล่างนำแน่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวเด่นล่างงวดที่แล้วเด่นให้77มา77งวดนี้48อายุยายไพสิมาซะบ่ล่ะพี่น้องงวดนี้48เนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดแทนดี้นะคะโดนโดน ส่วนมากตะเกาเพิ่นสิลงบักหลายได้แอดแทนดี้มื้อนี้ส่วนงวดนี้เพิ่นบ่ค่อยลงเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นให้78 77อู้มาบนล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า45กับ55สำหรับแนวทางของแอดแทนดี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะแนวทางของแอดประชาว่าซั่นในประชาบอกว่าเม็ดเดียว4774เด้อว่าซั่น ตำอันทาลังเทือกับเขาของเพิ่นเป๊ะๆเลยเด้พี่น้องแอดประชานะคะอันนี้ปังแน่ว่าซั่นพี่น้องเด่น5 54กับ59เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนนะคะตัดดับออกแล้วเหลืออยู่ที่ปักหลัก10บน2689เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าเก่าเงินเก่าทองบอกว่าเม็ดเดียวล่างแขนๆเด้อว่าซั่น8338เม็ดเดียวเก่าเงินเก่าทองล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้คุณพี่พรแต้มล่างว่าสั่น3ตัวยาวเนาะ890สำหรับแต้ม2ตัวล่างเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอด คุณพี่พรเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ เด่น10หน่วยบนงวดที่แล้วมาหลักหน่วยเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า460มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขกำลังวันพฤหัสว่าสั่นน้องเฟหรือว่านอขอกอเนาะมาได้บนล่างนะคะ437มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าฟันสีงวดนี้สีมาแห้งเนาะ มาเบิ่งค่ะเด่นบนว่าสั่นเด่นบนตัวเดียวงวดที่แล้วเด่น7เนาะค่ะหลัก10บนเนาะงวดนี้เด่น4ผู้ใดก็เด่นแต่4เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางของ แอสซินโคราชเที่ยวบินไทยว่าสั้น147นะคะหลักกะ17กับ74เนาะโอ้174เนาะพี่น้องเนาะเว้าผิดขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้ออย่าไผอยากสิบอกว่า74คือมาแห้งแล้วพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นหลักร้อยหาตัวของแอดเจเน็ตนะคะ <coughs> เพิ่นบอกว่า90125เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าบนนอนมาว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทาง ตีหน่อยนะคะเพิ่นบอกว่าบนนอนมาเด่นบนทุกหลักนะคะ701 34เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวานนเรศวรว่าซั่น10บนนะคะว่านเรศวรเพิ่นเอามาจับมาเพิ่นบอกว่า 3 4 อาจารย์บ่พี่น้องเนี่ยมาจับมาชนกันอยู่ที่0 4 5 6 7 9 10 บนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ ตีเลขอันตี๋น้อยว่าซั่นพี่น้องค่ะ ของตี๋น้อยนี่ล่ะเมื่อกี้ก็ตี๋น้อยเนาะบนนอนมาไปตีเลขได้จังใดล่ะยายไพว่าซั่นเด่นบนล่างนะคะ เด่น7กับ0นะคะสำหรับแนวทางของตี๋น้อยเนาะตี๋น้อยยายไพก็บ่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นหลักหน่วยบนเนาะค่ะสำหรับแนวทางของทรัพย์ทวีคูณเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า 2 3 4 เหลือเด่นบนประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเลขติดบนของดังเม็ดทรายเนาะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วมา โอ้มาเบิด3ตัวเลยพี่น้องค่ะ789เนาะมา978นะคะงวดนี้0189เลขติดบนนะคะงวดที่แล้วมา3ตัวแตกเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ SKE เนาะเด่นบนล่างไปกลับเด้อว่าซั่นพี่น้องเพิ่นมี05 02 09มาก09ว่าซั่นบ่มาบนกับมาล่างว่าซั่น SKE เนาะ เพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่สบายนะคะเพิ่น ป่วยติดเตียงเป็นหนักว่าซั่นพี่น้องขอให้กำลังใจขอให้แอด KE หายเร็วๆไวๆเด้อพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้3ตัวเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้า978ว่าซั่นพี่น้องคะ789เนาะเลขเลี่ยงว่าซั่นงวดนี้แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอยายไพ่บ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องคันตัวเลขหลายแน่ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งล่างตัวเดียวสูตรใหม่นะคะสำหรับแนวทางของแอด ต่อนะคะเด่นหาว่าซั่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าหวยชุมแพนะคะเด่นตัวเดียวหวยชุมแพเด่นบนเด่น4ล่องหานะคะต่อไปเลยจ้ะตำไทยคือกันพี่น้องคะบ่าวไทญ้องวดที่แล้วเด่น8นะคะงวดนี้เด่น4 4มาแห้งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่าสายเหนือสูตรเก่าให้77กับ78สูตรนี้ให้45กับ55ว่าซั่นแนวทางเด้อว่าซั่นพี่น้องบ่แม่นเบิดแล้วบ่เอ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางฟันธงว่าซั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วเลขเด่นให้2กับ9มา9มาหลักร้อยว่าซั่นงวดนี้ร้อยบนนะคะกับเพิ่นบอกว่าร้อยบนว่าซั่น4กับ8มาตัวใดตัวหนึ่งฟันธงว่าซั่นท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า